สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอนทำสายคล้องแมสนะคะ คือสายคล้องแมสเราสามารถทำเป็นสายคล้องแว่นได้ด้วยนะคะ เราจะร้อยตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยสีอะไรก็ได้ เม็ดที่เห็นในรูป เป็นคริสตัลกับมุกพลาสติกค่ะ เล็กๆ สีทองคือลูกปัดขนาดสองมิลนะคะ เดี๋ยววิดีโอนี้จะสอนใช้ตัว stopper แล้วก็ตัวปิดปมด้วยนะคะ ว่าใช้ยังไงนะ อย่างฝั่งซ้ายนี่คือใส่ตัวปิดปมด้วยค่ะ อันนี้ค่ะ มันก็จะมีห่วงด้วย แล้วก็ตัวปิดปม หรือจะเป็นฝั่งขวาที่ไม่ใส่ห่วง ไม่ใส่ปิดปมก็ทำได้นะคะ ก็คือได้สองแบบค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ว่าอยากจะใส่แบบไหน อย่างฝั่งขวานี่ก็จะใส่แค่ตัวตะขอกับ stopper ค่ะ อันนี้คือเราจะร้อยตกแต่งสลับกันนะคะ เม็ดก็มีเล็กๆสองมิล มีสี่มิล และหกมิลนะคะ ทำไม่ยากนะคะ สายคล้องแมส ทำง่ายมากๆ แล้วก็ต้นทุนต่อเส้นก็ไม่แพงด้วยค่ะ ประมาณ ห้าหก บาทประมาณนี้นะคะ มันจะมีตะขอก้ามปูสองตัวสามบาทประมาณนี้ค่ะ สีน้ำเงินค่ะ อันนี้เป็นโทนน้ำเงินนะคะ สีทอง ทองขาว สีเหลือง สีทอง แล้วก็โทนฟ้าน้ำเงินนะคะ จะทำสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อันนี้มารีวิวให้ดูนะคะ เผื่อใครชอบสี แบบไหนก็แล้วแต่เราเลยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ใช้ของ คริสตัลชวาลอฟกี้ทำนะคะนี่ เดี๋ยวจะมาสอนทำเส้นนี้นะคะ เม็ดสีชมพูขาวแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีเอ็นนะคะ เอ็นไม่ยืด เราจะใช้เบอร์สี่สิบนะคะ อันนี้ แล้วก็ตะขอก้ามปูค่ะ สองอันนะคะ ตัวปิดปมค่ะ แล้วก็ตัว stopper นะคะ เราจะใช้อย่างละสองอันนะคะ เพราะว่าจะทำสองด้านนะคะ คีมหนีบค่ะ เป็นคีมแบบไม่มีฟันนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะเอาไว้บีบตัว stopper ให้ล็อกกับเอ็นนะคะ กรรไกรตัดเอ็น กรรไกรแบบไหนก็ได้นะคะ ลูกปัดใช้สองมิลสามมิลใช้ได้นะคะ คริสตัลจีนขนาดหกมิลค่ะ แล้วก็มุกพลาสติกนะคะ จะเป็นสี่มิลหกมิลก็ได้แล้วแต่เราจะตกแต่งเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราจะตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งนะ สัก แปดสิบเก้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็ร้อย ตัว stopper ลงไปก่อนนะ stopper ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราร้อยตัวปิดปมลงไปค่ะ ร้อยในลักษณะคว่ำลงมานะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงเอ็นแค่หนึ่งเส้นนะคะ ดึงหนึ่งเส้นยาวๆขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ออกมาแบบนี้นะ มันก็จะมีเอ็นเส้นหนึ่งสั้น เส้นหนึ่งยาวนะคะ ตัว stopper นี้เราจะบีบ บีบให้มันล็อกเอ็นไว้นะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็บีบตัวปิดปมให้เก็บตัว stopper ไว้ จากนั้นเอาตะขอก้ามปูมาร้อยกับตัวปิดปมค่ะ จากนั้นก็ร้อยตะขอก้ามปูกับห่วงลงไปค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะร้อยลูกปัดแล้วนะคะ อันนี้คือแบบใส่ห่วงด้วยตัวปิดปมด้วยนะคะ หรือจะเป็นอีกแบบก็คือใส่แค่ตะขอก้ามปูกับตัว stopper แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่จะขึ้นอีกแบบหนึ่งให้ดูค่ะ ง่ายๆก็คือใส่ตัว stopper ลงไป ตามด้วยตะขอก้ามปู จากนั้นหยิบเอ็น เส้นสั้นๆมาร้อยไปที่ตัว stopper ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเอ็นเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวนะ เราจะบีบตัว stopper ให้ล็อกเอ็นไว้นะคะ อันนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบที่สองขึ้นมาแบบนี้ แบบที่หนึ่ง ฝั่งขวา จะมีห่วงด้วยตัวปิดปมด้วยนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะใช้แค่ตะขอก้ามปูกับ stopper ค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อยากจะทำแบบไหน แต่แนะนำว่า ไม่ต้องซื้อตัวปิดปมก็ได้นะคะ เราสามารถทำได้ด้วยการใช้แค่ ตะขอก้ามปูแล้วก็ stopper ตัวหนึ่งแล้วก็เอ็นแค่นั้นก็ได้แล้วนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ไปร้อยลูกปัดเลยค่ะ ร้อยตกแต่งขึ้นมาเลย ร้อยยังไงก็ได้นะคะ ส่วนเส้นสั้นๆนี้อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะ เราจะร้อยย้อนขึ้นไปก่อนนะคะ ย้อนขึ้นมานิดนึงกันให้มันไม่หลุดนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไป จากนั้นก็ร้อยลูกปัดลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อยากจะแต่งยังไงก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ร้อยลูกปัดไปให้มีความยาวสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว เราจะมาใส่ตะขอกันนะคะ มาใส่ตะขออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ตะขอให้เหมือนฝั่งขวานะ เราก็ใส่ตัว stopper ลงมาก่อนนะคะ ร้อย stopper ลงมาแบบนี้ แล้วก็ร้อยตะขอก้ามปูตามลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ ร้อยย้อนลงไปที่ตัว stopper นะคะ ย้อนลงไปอีกไปตามลูกปัดเลยค่ะ ร้อยขึ้นไป แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นเราจะบีบตัว stopper ให้มันล็อกเอ็นไว้นะคะ นะคะ บีบให้แน่นๆเลยนะ ล็อกเอ็นไว้ ส่วนเอ็นเส้นนี้ค่ะ เราจะร้อยย้อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ ได้แล้วค่ะ แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ อะไหล่ก็จะมีแค่ตะขอก้ามปูสองตัว stopper สองตัว และก็เอ็น แล้วก็ลูกปัดสีตามเราต้องการเลยนะคะ ถ้าเราอยากทำสายคล้องแว่น เราก็ใส่ อะไหล่สายคล้องแว่นเพิ่มลงไปแค่นั้นนะคะ เส้นนี้เราจะร้อยไปเหมือนเดิมค่ะ ร้อยตกแต่งขึ้นมา ก็คือเดี๋ยวจะสอนทำตะขอ ตอนท้ายเวลาเราใส่ตัวปิดปมกับห่วงทำยังไงนะคะ มันก็จะมีสองแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สอง มีการใส่ตัวปิดปมลงมาด้วย สมมติว่าเราร้อยได้ความยาวที่ต้องการแล้ว วิธีใส่ตัวปิดปม ตะขอก้ามปูและก็ห่วง วิธีทำก็คือให้เราร้อยสามชิ้นนี้ประกอบกันก่อนนะ ห่วงร้อยกับตัวปิดปมก่อนนะคะ บีบให้แน่นเลยค่ะ ให้มันล็อกห่วงไว้นะ จากนั้นก็ร้อยตะขอก้ามปูลงมานะคะ มันก็จะเป็นสามชิ้นเชื่อมกันแบบนี้นะคะ เราก็ร้อยลงไปที่ตัวปิดปมค่ะ ร้อยในลักษณะหงายขึ้นนะ จากนั้นก็ร้อยตัวสต็อปเปอร์ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ปลายเอ็นร้อยย้อนลงไป เว้นตัว stopper ไว้นะคะ ให้เราร้อยไปที่ตัวปิดปมบวกกับลูกปัดด้านล่างนะ เราจะไม่ร้อยตัว stopper นะ เพราะว่าตัว stopper เดี๋ยวเราจะบีบล็อกเอ็นนะคะ ดึงลงไปให้มันแน่นๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตัว stopper ก็จะอยู่ในตัวเก็บปมนะคะ เราจะบีบตัว stopper ให้แน่นล็อกเอ็นไว้ค่ะตรงนี้ จากนั้นค่ะเราก็บีบตัวเก็บปมให้มันเก็บตัว stopper ไว้ให้ดูสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สอง มันก็จะมีห่วงกับตัวเก็บปมเข้ามานะคะ เอ็นอันนี้เราก็จะร้อยย้อนลงไปอีกนิดนึงค่ะ ให้มันยาวขึ้นมาหน่อยแล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีห่วงกับตัวปิดปมเข้ามาด้วยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ สายคล้องแมส ตามจริงในช่องมีสอนทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจลองเข้าไปชมดูในช่องได้นะคะ มีบอกขั้นตอนสอนละเอียดเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง อุปกรณ์ก็หาซื้อไม่ยากค่ะ Lazada Shopee มีขายนะคะ หรือถ้าใครอยู่กรุงเทพตลาดสำเพ็งร้านขายลูกปัดมีเยอะมากๆค่ะ งานลูกปัดต้นทุนน้อยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าติดปัญหาอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไร สามารถทักแชท เข้าไปได้ที่เพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวมีติดไว้ ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ